อายุสิบแปดครับ
เวท เวท
ไม่พี่ชาย
เดี๋ยวพี่ตอมาตรงนี้ เดี๋ยวข้างนอกนะเดี๋ยวพี่โทรหาเปิดให้เด็กดูหน่อย แต่งหล่อบ้าวันเนี้ย
เอาเลยขออนุญาตสไนป์
ไอเวทเอาขึ้นจอด้วยนะ สรุปเขาไม่เล่นใช่ไหมจะได้เอาคนมา
ผมอยู่อำนวยแล้วพี่เก่ง
ไอเวท
เขาไม่เล่นเลย
แป๊บนึงนะติน
หนึ่งสองสามสี่ ห้า ไอแท็กหกไอตีเจ็ดคันหนึ่งคันหนึ่งนั้นเบ้าคันหนึ่งตอนไม่เล่น
ได้เดี๋ยวพี่ไปเอง ถ้างั้นอ่ะ
นะตินพี่รอแลกเงินอยู่
ไม่ใช่หมายถึงว่าผมก็รออยู่อำนวย แต่ไม่มีเงินนะ
อายุสิบแปดใช่ครับ
อยู่เมือง
สิบเก้าอีกสองเดือน
เดี๋ยวงานให้เดี๋ยวงานให้
รอดูให้พี่ชาย
ถ้าให้เดาพี่ต๊อดก็น่าโทรมาตอนผมเล่นร้าน
เรียกอะไรพี่
เลยวะ
เรียกอะไรพี่
ไอ้ดอกลูกเลยอ่ะ
สีเหลืองพี่ชายสีเหลือง
แล้วดอกมันไม่มีไม่ใช่หรอเดี๋ยวมันจะปิดไหมเหรอ
เขามีไอ้ดอกเหรอ
มันมอว่านี่เดี๋ยวมันจะ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่มีเหรอปิดนะเอ้ยแรงเงินแรงเงินแรงเงินพี่กรณ์แรงเงิน
แลกเงินดีเอาเงินเข้าบ้านหน่อยไม่มีเงินแล้ว
แป๊บนะพี่รอแป๊บ
หล่อไหมน้อง
ให้เด็กๆดูด้วยใช่ไหม
ใช่
ทุกคนเห็นพี่ละตอนเนี้ย
กำลังไปครับ เห็นยัง
เห็นแล้ว
นี่ครับการแต่งตัวก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ กำลังจะไปออกล่า มีให้เห็น ไล่ชื่อที่หนึ่งชื่อที่สองชื่อที่สามแล้วก็คนใน โอ บี อีกคนหนึ่ง ไม่รู้เขาว่างหรือเปล่า แต่เขาสิบแปดแล้วนะ
เอ้ามันไม่ใช่ต้องยี่สิบหรอพี่
อะไรนะ
มันต้องอายุเท่าไหร่
สิบแปดขึ้นไปมั้งคนดูบอก คนดูครับต้องสิบแปดขึ้นไปใช่ไหมครับ
แปด สิบแปด
เขาบอกทรงโกจัดโอ้โห
ต้องมีบุหรี่ตัวไปด้วยนี่พี่ซื้อมาละบุหรี่ตัวไหนวะทำไฟแช็กบุหรี่ตัวอยู่ไหนวะ วันนึงนะ ไหนๆเข้ากรุงเทพแล้วเอาพาไปปล่อยด้วยดีกว่า
สองสามล้านนะเนี่ยผมว่าปล่อยได้เนี่ย
เฮ้ย นี่ สาวชอบเนาะ เวลาแบบไปหาสาว
เอ้ยดูดตัวเล็กด้วย
มันก็มีต้องชอบด้วยแหละของแบบนี้ พอพอได้ไหมนี่
พอได้พี่สำหรับผมนี่อย่างหล่ออะ
กางเกงก็ ตัวนี้ก็เจ็ดหมื่น เสื้อหมื่นสอง
โอ้โห
รองเท้าสามพัน หมวกอีกหมวกสี่พันสอง ยังไม่รวมฟันนะ
ฟันอีกเท่าไหร่พี่
ก็หลายบาทเดี๋ยวเอาไอ้คอร์สไปดูดด้วยเนี่ย
นะครับ
ฟันสองบาทเพราะว่าฟันทอง
ได้ไหมครับเนี่ย
หน้าตาอาจจะไม่ทันสมัยนะแต่ว่า <coughs> อ้าว อ้าว คนดูครับ ไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหมครับถ้าไปแล้วไม่ไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหม
ไม่เป็นพี่เขารู้กันหมด
คนดู รู้ใช่ไหมครับ พี่อาจจะอยู่สองวันอะพี่ขอมุ่นเลยนะพี่ขอแบบมุ่นเลยอะแบบ ไม่มาปุ๊บกูแบบ โทรจิกเลยแหละไม่เคยโทรจิกใครด้วยไม่มาปุ๊บกูโทรจิกโทรจิกแบบ
ที่พี่นัดไว้น่ะเหรอ
แล้วก็ต้อง ใช่ต้องยึดโทรศัพท์ไปด้วยกันแบบถ่ายแบบเสียเสียให้หายไง
วี ดี ดับเบิลยู ที เอฟ แดนวีดีดับเบิลยู
คนดูมันอิจฉามันไม่อยากให้พี่ประสบความสำเร็จไง
ทีเอฟแดน
เขาถามน้องสาวพี่รู้ยังก่อนที่พี่จะไปน่ะ
ไม่รู้เนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันตอนนี้ เขากลับบ้านไง มันไม่กล้าไปหรอกกลัวเมียนี่กำลังจะไป เดี๋ยวรู้ อ้าวพนันไหมอ้าวเดี๋ยวกูถ่ายให้ดูเอาไหม เอาไหมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเอาไหม เดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยเอาไหมพอถึงปุ๊บถ่ายรูปปั๊บเลย ไปดู อ่าโทรศัพท์อยู่ไหนวะว่าจะเปิดให้ดู
พี่ฟื้นได้ไปไหนเนี่ย
หลักฐานเนี่ย พี่มีอ่ะพี่อ่ะมีอยู่ห้า ถ้าสมมติหนึ่งไม่ได้ไปสองสองไม่ได้ไปสาม ในห้าคนอะต้องมีสักสองนะ มีวันนี้กับพรุ่งนี้
พี่ พี่หวังไว้สักสองคนเหรอ
อะไรนะ
หวังไว้สักสองคนเหรอ
ใช่ อย่างน้อยขอให้มันได้สักสองก็ยังดีไง
วี ดี ดับเบิลยู ที เอฟ แดน
มันก็ยังดีกว่าแบบไม่ได้เลยอ่ะ ของฟรีเนาะอย่างเงี้ยก็ต้องไปรีบเชยชมเราอะ คนดูเหมือนอิจฉาละที่เม้นต์กันอยู่อะคือไม่อยากให้กูแบบเออ ประสบความสำเร็จอะดูทรงละ
ไม่เขาเป็นห่วงพี่หรือเปล่า
ให้เขาสูบ ไอ ซี ไม่พอจะให้เขาสูบ OC อีกกูสงสารโอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
อยู่ดีๆก็กระตุกอีเวน
เขาสิบแปดแล้วเป็นอะไรเขาสิบแปดแล้วครับ ครับสองชั่วโมงไงเวท ถึงกับเที่ยงคืนพอดีอะ พรุ่งนี้มันเขาไม่มีเรียนกันใช่ป่ะพรุ่งเนี้ย เขาบอกว่า พรุ่งนี้เขาหยุดนี่หว่าวันศุกร์ เขาบอกเขาหยุดเรียนมา แต่เขาสิบแปดแล้วนะ
ไปไป
เบสดูให้พี่ตั้งเด็กว่าว่าติดไหม อันนี้แบบอันนี้พูดจริงๆนะนี่
เออ
ไปไหนนะพี่เฟิร์ส
อะไร ไม่
ไหนนะ
ลองดูให้เขาคิดเลย
ไปเบลล่าง
ไม่ น่ะเห็นไหม โอ้โห
กูจะไปรู้ไหมว่ามึงขึ้นอ่ะนะ แต่มึงขาดกูไม่ได้หรอกมา
อะไรใครขาดไม่ได้ ไม
รอ่ดูเฉยๆ
ไม่ใส่
อุ้ยใส่แล้วพอดีอ่ะโคตรพอดีเลยดูดิ
แมว
ดีมากของกูแบบหลวมอ่ะยา
เอาพี่สรุปยังไงเนี่ย
มึงฟังพี่ก่อนเวท คือไปส่งมันอีกที่หนึ่ง
อ่า
พี่ไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อไปส่งก่อนแล้วพี่ก็ไป
เออ ไม่มึงฟังนะคือพี่ไปอีกต่างหากไปหาเพื่อนอีกต่างหากบอกว่าไปหาเพื่อนแต่ที่จริงไม่ใช่ มันก็จะไปหาเพื่อนเหมือนกันแต่คนดูห้ามพิมพ์ไปทักเฟซไปบอกเขานะ พี่ขออย่างเดียวเลย คนดูห้ามพิมพ์ไปทักเฟซไปบอกเขานะเว้ย มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเอาไว้กัน กันเอาไว้ อย่ากูก็กูก็มีสสมองแบบคิดหน่อยเพราะว่าหนึ่งสมมติว่าถ้าพี่ไปคนเดียวใช่ไหม เวทฟังถ้าไปคนเดียวปุ๊บมันโทรมายิกเลยโหลอยู่ไหนเนี่ย ทำไมไม่กลับสักทีเปิดกล้องดิอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงพี่
ก็เอาแบบว่าเออไปไปให้เขาไปเที่ยวกับเพื่อนส่วนเขาก็จะไปเที่ยวกับเพื่อนคนละวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยแบบรับกันกลับอะไรอย่างเงี้ย ตอนกลับอะ ไม่ทันหมอหรอกบอกให้ มึงไปหาคนอื่นได้แล้วคิดว่านุกมันไปหาใครก็ไปก็เรื่องของมันเนาะ จะโดนใครแหย่ใครเย็ดก็เรื่องของมันเถอะ สุดท้ายมัน ก็ไม่ได้เป็นอะไรกันอยู่แล้ว อืม ไม่ได้วอรี่ คืออยากบอกคนดูว่าฝากบอกลุงด้วยนะครับว่า อืมผมไม่ไม่อยู่สองวันเนาะก็คือวันนี้เออวันเดียววันเดียว แต่คนดูอย่ามึนไปทักไปบอกนะที่ผมพูดไปเมื่อกี้เอางี้ พี่ถึงเที่ยงคืนเวทน่าจะไม่ลง stream หรอกเดี๋ยวพี่โทรหา โอเคป่ะให้เด็กดู
โอเคพี่โอเคพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้เห็นแบบ นิดนึง หน้าเขาหน้าเด็กหน้าเด็ก
แล้วให้ผมบอกเขาว่าไงถ้าพี่ไม่อยู่อ่ะ
บอกว่าพี่ไปทำงานพี่ไปทำงานต่างต่างจังหวัดแบบไปไปคุยธุรกิจอะไรเงี้ย
โอเคพี่โอเค
ที่ไหนได้ ไปต่อสาวในแฟน เอาจริงๆผมไม่เคยโม้คนดูอยู่แล้วผมสาบานว่าถึงปุ๊บผมจะโทรหาเวท ให้เวทเปิดให้ดูเลย โอเคไหม อย่าบอกลุงไอ้เหี้ยเซิร์ฟเสียหายอีกไม่เอา ดูดิมันจะไปบอกลุงอีกอะ แต่เขาสิบแปดแล้วเขาสิบแปดแล้วครับไม่เสียหาย เขาสิบแปดแล้วจริงๆเขาสิบแปดแล้ว เวทดูให้หน่อยดิสิบแปดแล้วเป็นไรปะ
แต่แล้วไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรมันไม่เป็นไร
ส่งโลมาแล้วเนี่ย นัดเขาไปทานข้าวแล้วก็ ไปร้านเหล้า ส่งต้องส่งเขาก่อนต้องส่งแถวรังสิต เขาไปเที่ยวเพื่อนกับเพื่อนที่รังสิต ส่วนพี่ก็ไปแถวไอ้นั่นอะ ไอ้แถวอะไรวะ ลาดลาดกระบังอะ แถวลาดกระบังอะไอ้ที่มันเป็นทางรถทางไฟด่วนอะไรไม่รู้อะ เขานัดไปให้ผัวกระทืบพ่อมึงอะเย็ดแม่ใจมึงก็จะได้แต่กูโดนกระทืบเนาะสองคำก็กระทืบสามคำก็กระทืบ เออ ค่อยบอกลุงเอาก็ได้นะเวทบอกว่าพี่ไปทำงานนะ
ได้ได้พี่
อืม เดี๋ยวลุงแม่ง มองพี่ไม่ดีอีก ไอ้ที่แกก็ดูเรานะแกก็ดูเรานะเว้ยแบบว่าเราไปจีบสาวอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่คิดว่าเราจะแบบไปจริงอะ ใครอยู่แถวลาดบังบ้างครับ มามาร้านเหล้าได้นะครับแต่ว่าผมไปคนเดียวผมไปคนเดียวผมไม่ได้ไปกันกับเขาอันนั้นมันแยกกัน ไม่ได้ไปหาสายฟ้าเออเออว่ะชวนไอ้สายฟ้าไปด้วยก็ได้ออกออกออกมาอย่างเงี้ย เนี่ยอีกสามนาทีผมจะไปละ
ถึงกี่โมงนะพี่เที่ยงคืนเหรอ
ใช่ประมาณเที่ยงคืนพี่แซดไปมันก็เหลือประมาณชั่วโมงกว่าๆพี่ก็แซดไปอะ แต่ขออย่างเดียวนะคนดูอย่าไปแบบ ไปพิมพ์บอกลุงนะ แม่งเสียหายหลายแสนอีกล่อคนในเมืองกูทำไม่ดีไม่ร้ายอีกมึงนี่มาแบบ เลื้อนไม่พอนะมึงยังมาเต็มระบบอีกเอาคนในเมืองไปอีก สภาพหน้าอย่างนี้เขาคงให้มึงเอาอ่ะโอ้โห ไอ้เหี้ย แล้วหน้าอย่างมึงล่ะครับ ฮะ กูอยากเห็นหน้ามึงจังเลยมึงดูมึงดูชื่อทวิตมึงดิเนี่ยศูนย์เก้าแปดอ่ะ ฮะ มึงดูหน้าชื่อทวิตมึงดิ กูอยากเห็นหนังหน้าเสนอเงือกมึงชิบหายเลย มึงเป็นไรเนี่ย ฮะ มึงเป็นอะไร มึงหล่อมากมั้ง เบ้าหน้ามึงแม่งยังไม่ผ่านเกณฑ์เลยเฮีย
มันไม่เชื่อนี่ว่าพี่จะไปหาสาวกัน
อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็พี่จะโทรให้ดู
โอเค
ก็พี่จะโทรให้ดู
ได้
แชทแฟงแชทฟ้องฟ้องแชทฟ้องลุงลุงบอกจบโล OC รอเลย ใช่เหรอไม่มีไหนกูดูแป๊บไม่มีเอาง่ายสาวในเมืองใส่มาโดนอ่ะคนไปไม่สะดุ้งอ่ะไอ้ตอนเหรอได้แล้วได้แล้วแรกอ่ะเจอของใหญ่ไปทีอ่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูโอเคอะไปถึงกรุงเทพอ่ะเบสเดี๋ยวพี่โทรหาแล้วก็ส่งให้ดู
ได้พี่
แบบคอเลยแล้วแบบเอาปากเขามาจูบแลกลิ้นให้ดูเลย
โอ้โห
โอเคป่ะ
แล้วแต่พี่สะดวกไง
เป็นไรป่ะถ้าจูบแลกลิ้นกันแล้วแล้วแล้วคนเห็น
ไม่เป็นพี่มันวัฒนธรรมเหมือนพวกพวกอเมริกาไงพี่
อืมมึงดูดิทุเรศทุเรศทุเรศพ่อมึงอ่ะทุเรศแหมไอ้เด็กเหี้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวพี่โทรไปหาลุงไปตอแหลลุงกันนะ
โอเคพี่
โอเคน้องเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ดูถ้าถึงตอแหลลุงกันแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยงัดร้านกูเป็นไงบ้างวะเนี่ยงัดร้านกูเป็นมันยังไงบ้างเนี่ยไอ้แฟนกูมาละ
โอเคไหมลุงมาแล้วลุงพี่เข้าวอลหน่อยไหม
<laughs> ไอ้เจงอุบัติเหตุเหรอเพื่อนเห็นมึงโดนอุบัติ